สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการสมัครใช้ Gmail ครับ ซึ่งเป็น เมลฟรีครับ มันจะเป็น ของมหาลัย เขาเรียกว่าเป็นมหาลัยออนไลน์เนาะที่ชื่อว่า thaimooc นะครับ พิมพ์ครับ thaimooc.ac.th อันนี้คืออะไร อันนี้ครับมันจะเป็นเกี่ยวกับ การเรียนรู้นะครับผ่าน ระบบเว็บไซต์ของ thaimooc แก้ไขครับ อ่านว่า thaimooc นะ อ่านว่า thaimooc เป็นโครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทยนะครับ ของกระทรวงอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์และ วิจัยและนวัตกรรมเนาะวิธีสมัครง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือมาตรงนี้ล็อกอิน จากนั้นนะครับให้กดเริ่มต้นใช้งาน ทีนี้เนี่ย อันนี้ครับผมสมัครแล้วเนาะอันนี้ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่มี Thai ID ครับก็กดเข้าไปเลย Thai ID อันนี้กรณีแรกก่อนนะครับที่มี Thai ID เนาะกด Thai ID ปุ๊บนะครับ มันก็ ให้เราเปิดแอปในมือถือนะครับ แอป Thai ID หน้าตาแอปจะประมาณนี้นะครับ Thai ID เดี๋ยวนะครับ แอปไม่ได้เข้านะครับกำลังดาวน์อัปโหลดแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็กดสแกน พอสแกนปุ๊บ มันจะถามว่าให้ยืนยันเลขประจำตัวประชาชน ชื่อจริงภาษาไทย ชื่อจริง นามสกุล แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ ตามนี้นะครับ นี่นะฮะ กดยินยอมนะครับ เสร็จแล้วกดเริ่มต้นใช้งานได้เลย อันนี้นะครับมันก็จะขึ้นเลยนะครับ หน้าตาของเรามันเป็นประมาณนี้ อันนี้คือสมัครแบบ มี Thai ID นะครับ ซึ่งมันจะง่าย ลองดูของเราดูตรง โปรไฟล์นะครับ ประวัติผู้เรียนตรงนี้เป็นชื่อนะครับ ตามนี้เลย หรือนะครับ สมมุติใครที่ ไม่มี Thai ID เพราะว่า พื้นที่เต็มนะครับสำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ทุกคน เราจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับ ตัวจริงเท่านั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะต้องกรอกทุกอย่างที่อยู่ในบัตรประชาชนทั้ง ชื่อจริงนามสกุลจริง ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ นามสกุลภาษาอังกฤษ เลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ เลขหลังบัตรด้วยนะฮะ อันนี้ผมออกระบบก่อนเนาะอันนี้คือมันเป็น แบบแรกคือใช้ Thai ID ครับมันจะง่าย นะครับเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับ ผมชื่อออกระบบ ล็อกอินมาอีกทีหนึ่ง เริ่มต้นใช้งาน กดตรงนี้นะครับ register นะครับ register นะครับ ก็ถามว่าอันนี้เป็นเอกสารนะครับ เกี่ยวกับ ส่วนบุคคลโดย PDPA นะว่าโครงการคชทนะครับโครงการมหาลัยไซเบอร์ไทยเก็บของท่านไซต์ thaimooc นะครับ ได้แก่อะไรบ้างประมาณนี้ครับ เก็บข้อมูลแล้วก็ พออ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็ เลื่อนมาล่างสุดเลย ตรงนี้นะครับ กดถัดไป เห็นไหมครับ อันนี้คือ มันเป็นช่องทางในการยืนยันตัวตนคือ ใช้ ID เนาะหรือถ้าไม่มีนะครับ ก็คลิกอีกทีหนึ่งคลิกที่นี่ แล้วก็ให้เลขนะครับกรอกบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยในกรณีที่บัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ ก็คือ สมมติครับเรากรอกไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนาะ10 11 12 13มี13หลักนะครับ แล้วก็ชื่อจริงนะครับ ใส่ไปเลย นะครับ นามสกุล สมมุตินะก็คือใส่ไปเลย แก้ไขนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นชื่อเนาะ แก้ไขนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ภาษาอังกฤษให้เรากรอกตาม เลขบัตรบางคน สะกดอย่างชื่อผมนะ Thanate บางคนเป็น Thanate แบบนี้นะครับ หรือนามสกุลบางคนจะเป็น JUB JAI ตรงนี้นะครับให้เรายึดตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ใครบอกว่าสะกดผิดยังไง ไม่รู้นะครับ ก็ ให้เรายึดตามบัตรประชาชน ถ้าเราอยากเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยนที่บัตรประชาชน ของผมก็คือสะกดอย่างนี้นะ CHUB ประมาณนี้นะครับวันเกิดที่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลย ของผมเกิดวันที่วิธีใส่คือให้เราใส่ปีก่อนเนาะ ผมเกิดปี26นะครับ ไม่รู้ใครเปิด อายุเท่าผมบ้างครับตอนนี้ นักเรียนบางคนเรียกพ่อแล้วนะ แล้วก็ เดือนเป็น อะไรก็ใส่ไป ประมาณนี้ เลขหลังบัตรตรงนี้นะครับ ก็แล้วต้องกลับข้างหลังบัตรขึ้นมาแล้วก็กรอกเข้าไป ME อะไรต่างๆไม่ต้องเราไม่ต้องกดขีดนะ ก็คือพิมพ์ไปเลยนะ ME 1 2 3 4 5 6อะไร ก็ไปแล้วก็จากนั้นให้กด ยืนยันตัวตนนะครับ ในกรณีนี้คือผมยืนยันแล้วนะครับ มันก็ ถ้าเข้าปุ๊บเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ใช้ ID สแกนก่อน อ๋อขออภัยครับ เนื่องจากว่าข้อมูลบัตรของผมมีอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องสมัครแล้วนะครับ ก็ อันนี้คือเป็นการสร้างบัญชีใหม่เนาะแต่ของผมเนี่ย มันมีอยู่แล้วก็คือเข้าได้เลยนะครับ อีกทีนึงนะครับก็คือเข้าตรงนี้นะครับ thaimooc นี่นะครับ เข้าตรงที่ตรงนี้ล็อกอิน เริ่มต้นใช้งาน แล้วก็ กด register นะครับ ถัดไปนะครับยืนยันตัวตน กรอกหมายเลขตรงนี้ พอหลังจากกรอกเสร็จนะครับ อีกหน้าต่างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นหน้าต่างให้เราใส่ password นะครับ ในการตั้ง password ผมแนะนำให้ตั้งให้จำง่ายๆนะครับ ง่ายๆยังไงคือบางครั้งบางคนลืมเนาะวิธีตั้งผมตั้งแบบนี้นะครับ สมมตินะครับ ผมเกิดวันที่ 19 แล้วก็คือใส่ไป 19 แล้วก็เดือนอะไรนะครับ สมมติผมเกิดเดือนพฤศจิกาก็คือเป็น NOV แล้วก็ปีเป็น 2551 นี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าบางงั้นนะ มันจะบังคับให้เราใส่ตัว อักษรตัวใหญ่ตัวเล็กใช่ไหมครับงั้นผมก็ตั้งตามวันเกิดผมเลยนะครับ 19 NOV นี่คือชื่อย่อของเดือนเนาะแล้วก็ปีเกิดของผมเอง นะครับ ประมาณนี้นะฮะโอเค วันนี้นะครับก็ ให้ทุกคนนะครับลองสมัครให้ได้ก่อน เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะสอนวิธีการสมัครเข้า เรียนตัว thaimooc ตัวนี้นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ